ตา เขาจะไปทันเครื่องบ่เนี่ย
ทันแน่
ไปจะจองตั๋วล่วงหน้ายังเครื่องบินเนี่ย
ยังบ่ทันได้จองตั๋วเลย
โอ้ย มันสิทันบ่นี่
ยังว่า
มันสิทันบ่นี่ ไปขึ้นเครื่องนี่ ว่าจะไปเมืองนอกสิ
เออ
เขาจะไปทันเครื่อง เขาบอกแล้วว่า
ว่าแล้วมันจะจองตั๋วบ่ทันเนี่ย
จองตั๋วบ่ทันเลย เฮ็ดไดนี่ เอ้า เฮ็ดจั่งใดนี่
ยังว่าตั๋ว
ไปก็ไปบ่ทันนี่
มันว่า โอ๊ย ผู้โดยสารโปรดทราบนะ เครื่องบินก็กำลังจะขึ้น เดี๋ยว ก็กวักมือมาลงมาคืน มันก็บ่มา
หิวข้าวแล้วตา ลง นั่งลงกินข้าวก่อนนี่
กิน
โอ้ย ตาย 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 ไปขึ้นเครื่องก็บ่ทัน
เออ
เฮ็ดจั่งใด มื้ออื่นไปใหม่เนาะ
เออ
จองตั๋วให้ทันเด้อเจ้า
เออ
ไปก็ไปบ่ทันเครื่อง
เอา เอ้า ข้าวเหนียวก็เบิด
ข้าวเหนียวก็บ่มี <laughs> มีหยังนี่ โอ้ย บ่มีหยังเลยตา เฮ็ดจั่งใดสิได้กินนี่ อดแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดฮะ
ข้าวเหนียวก็บ่มี
โอ้ย ตาย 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 เฮ็ดจั่งใด ไป เฮ็ดจั่งใดนี่ บ่มีข้าวกิน ข้าวก็หมดนี่ ไปทางใดอีกนี่ตา หึ
กลับคืน
กลับคืน กลับคืน เดี๋ยวไปตาไป
ซื้อข้าวเหนียว
ไป กลับไปคืน เดี๋ยวไปตลาดไปซื้อไอ้นั่นก่อน ไปซื้อกับข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวยายไปซื้อกับข้าวก่อน เดี๋ยวสิกลับมาใหม่ ลืมของไว้อยู่สนามบิน โอ้ย ตาย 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 ลืมไว้สนามบิน โอ้ย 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 แดดก็แดด เฮ็ดจั่งใด เออ โอ้ย บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว